โอเค หน้าตาดีมากทุกคน อืม รสชาติบ้านเราเลย รสชาติไม่เหมือน
อืมอืมข้าวเหนียวอร่อย
เค็ม อืม อืม รสชาติบ้านผมเลย อืม นี่วิธีกินข้าวเหนียวต้องแบบนี้เลย นะ ผมเป็นคนชอบกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบไหนก็ได้ อืม เดี๋ยวลองข้าวเหนียวปิ้งนะ ข้าวเหนียวปิ้ง นั่นแม่แม่ซื้อสองห่อเด็กก็ชอบ
อืม
ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ตื่นเช้าจะบ้านเลย ไปหาเจอนุ่มครกอิด เดี๋ยวพาไปซื้อหนุ่มครกนะ อ่า นุ่มครก มันมีตลาดเช้าอยู่ตรงหน้าวัด ก้างปลา เดี๋ยวพาไปนะทุกคนนะ ในสวนยางทุกคน หัวรุ่งแล้วนี่ตีห้าครึ่ง อยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยจะตื่นเช้าหรอก หัวรุ่งตื่นเช้าหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวหนมครกหมดทุกคนของมันขายดีครับ
มันเนี่ยแกงใบตอย
อืมไม่เอาเนี่ยเหรอ
ไอ้เนี่ยเนี่ยดำอ๋อเดี๋ยวโปรยเร็วเฮายี่สิบลูก
อืมเอาก็ได้
เอาต่างเอานะ
อ่า
ลูกหลกไม่มีตรงนี้กาวันนี้ก็แกะใกล้กล้องก็แบบใกล้กล้องไปวัด
เนี่ย
อ่าอันนี้ก็ตำแบบร้อนๆนะนี่ตำเอง
มา เออเออเออเอาเยอะเถอะ
ปอดควาย
ไม่เอา
เนี่ย
ไม่ทอดเถอะ
มีไฟเปล่าใส่ทั่วใส่ว่าน
เอากินนิด
นัวนัวเราเลยฟังอันที่แกแค่นั้นแกทำไมอันนั้นมึงนี้ถ้าว่าแกทำแกทำไอ้น้องอันอัน สิบบาทจ้าที่มาดีคะ
แต่ไม่ไม่แลกมาให้ดิ
ก็ไม่ มีอยู่ยี่สิบอ่ะ
แมงย่อยมียังแมงอะไรมีตอนมีแมงอะไรมีตอนยัง
ไม่อร่อย
เออ
ได้ค่ะ
เออ
ไม่กลัวว่ามัน อันนี้อะไร
ก็กินก็เยอะอยู่แหละเถอะ
ไก่ค่ะเนื้อล้วนๆไอ้นี่เหนียวยางเอายี่สิบนะคะ
นี่มาสิบบาท
เจอเพื่อน เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ของกวน
เออ ไม่ตั้งไม่เจอเลย ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอดี
แล้วมามาเออแต่คนนี้เหรอ
มาเจอแต่ว่ามันก็มาวัดนี่ครับ เหมือนกันนะนี่เราตั้งเนี่ยยิบมาแล้วเธอไม่เอากลัวตึงกับตึงกับปลา
เออไปเถอะ
เอาคนไหนเหรอ
ก็มันก้านเถอะ ของเยอะอยู่นะทุกคนร้านเพิ่งเปิดพอดีมืดหน่อยนะ มีบ้างไม่รู้
หน่อยจ้า
ครับ
ข้าวกองยี่สิบยี่ห้าบาทเลยจ้า ข้าวหมูกับข้าวหมูข้าวมันกุกกะปิกับเอ็
เจอข้าวมันไอ้กันไหม อ่ะเก็บไม่มากครับ เมื่อกี้เธอออกเนี่ยร้องก็มา
เอาเอาแล้ว
โอเค
มันไม่ เอาข้าวมันไม่ต่างกันแล้ว
เออโอเคไม่รู้อ่ะ ก็มันอีทิปนี่เธอกองอีทิป
ของยี่สิบเลยค่ะตรงนี้
นี่ข้าวเยอะแยะเลยทุกคน ข้าวมันไก่
ข้าวมัน
ก็มันนะคะ ยี่สิบบาทจ้ะ
หน้าวัดลาดหน้าวัดปลาคนเยอะ
ค่ะ
ห้องใกล้ก็เยอะ ฮะ ยังอยู่กู นี่กล้วยตอด เดี๋ยวมากเดี๋ยวมากไง ได้เยอะไหมเธอดูดินี่เหนียวปิ้งน่ากินทุกคน
อยู่แล้ว
เออดูเร็ว
อ่ะกินยานะคะ
เออ
ฮัลโหลค่ะ
เหนียวปิ้งน่ากินมากหนุ่มครกไม่มีสรุป สรุปหนุ่มครกไม่มีทุกคน นี่ มืดทุกคน ต้องออกมาหัวรุ่งไม่งั้นหมด นี่เห็นไหม ไปดูได้ดูได้มาวางนี่ตัว ได้มาเพียบเลยของกิน เดี๋ยวดูให้ดูนะได้อะไรบ้างนะ ดูกันทุกคนว่าได้อะไรบ้าง ได้ข้าวมันไก่มาให้เด็ก ข้าวมันไก่น่ากินทุกคนหน้าตาดีเลย ไม่ไว้เตียบมาไปกับต้นนี่ นี่ข้าวมันไก่หน้าตาดีทุกคนนี่ ข้าวมันไก่ยี่สิบบาท ได้เหนียวไก่ ได้เหนียวไก่ปิ้งไม้ละเท่าไหร่ไม่รู้แต่เมื่อกี้อันนี้แฟนจ่ายเลยไม่ไม่ได้รู้นี่ ไก่ปิ้ง ข้าวเหนียว ต่อไป เป็นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง ได้ข้าวต้มมัดมากินก่อนเลยนี่เดี๋ยวกินให้ดูอันนี้อยากกินดูอันนี้ของเพื่อนเพื่อนกัน เพื่อนสมัยเรียน เออแน่นดีทุกคนแน่นมากนี่แน่น อืม อร่อยแน่น อร่อย อร่อย แต่โจทย์ตอนนี้จะไปหาขนมครก ขนมครกเค็มทุกคน ไม่มีวันนี้ร้านก็ปิด หมดไป แต่ได้หนมได้เหนียวปิ้งมาก็โอเคแล้วก็ อันนี้นุ่มปอดควาย เนี่ย
แล้ว
เป็นแบบยุ่ย ถังแตก เรือบ้านเราเรียกนุ่มปอดควายนะ
แต่นี่มันยังดำอยู่
แล้วก็ แล้วก็ข้าวเหนียวสังขยาทุกคน ข้าวเหนียวสังขยาเป็นข้าวเหนียวดำในก็ดำอยู่ไหนอ่ะ ข้าวเหนียวสังขยา เป็นข้าวเหนียวดำนี่ ข้าวเหนียวดำมีไส้มะพร้าวกับไส้ สังขยา ขอกินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ข้าวเหนียวไหม
โอเคหน้าตาดีมากทุกคน อืม รสชาติบ้านเราเลย รสชาติไม่เหมือน
อืมอืมข้าวเหนียวอร่อย
เค็ม รสชาติบ้านผมเลย อืม นี่วิธีกินข้าวเหนียวต้องแบบนี้เลย นะ ผมเป็นคนชอบกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบไหนก็ได้ อืม เดี๋ยวลองข้าวเหนียวปิ้งนะ ข้าวเหนียวปิ้ง
ก็หนูก็ทำงานก็ไปทำงานปกตินะคะ
นั่นแม่แม่ซื้อสองห่อเด็กก็ชอบ
แล้วก็เลิกงานปกติช่วงสี่ทุ่มอะค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ พอใกล้จะถึงที่จุดเกิดเหตุนะคะ ก็หนูก็รู้สึกว่ามี รถกระบะตามหลังหนูมาแล้ว แล้วหนูก็ ชิดซ้ายชะลอความเร็วเพื่อที่จะให้เขาแซงไปอะค่ะพี่ค่ะ แต่เขาก็ไม่แซงเขาก็ขับประกบหนูค่ะ แล้วก็เบียดหนู พยายามที่จะเบียดหนู
โอ้ร้อนทุกคน
หนูก็
ไปหัวรุ่งเลยร้านเพิ่งเปิดเลยกำลังนั่งทำกันอยู่เลยนี่
หนูก็เบรก พอหนูเบรกแล้วเขาก็ปาด
หน้าตาเหนียวปิ้งทุกคน
แล้วเขาก็เดินลงมาจาก
ก็
รถกระบะค่ะแล้วก็เดินมาหา
หากินได้อยู่ยังหากินได้อยู่
เขาก็บอกว่าน้องพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมอไซค์คันนี้ตำรวจมานานแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาเอา
ร้อน อืม
มอไซค์
รสชาติอร่อย
ช่วงนั้นแสงไฟหน้ารถหนูก็สาดหน้าเขาก็มองเห็น
ไส้กล้วย
ลักษณะสันฐานใบหน้าเขา
เขาบอกมีกล้วยเผือกกุ้ง
คืนนั้น
ก็เลือกกล้วยเผือก
เป็นใครไงคะเพราะหนูไม่เคยรู้จักเขาค่ะ
อืม
ที่นี่คือถนนดงแขวนหนองสองห้องนะครับจุดเกิดเหตุที่ชิงทรัพย์ เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กรอบ
จุดเกิดเหตุในช่วงเวลาประมาณ
อร่อยกรอบ
เป็นช่วงเวลากลางคืน แต่ผู้เสียหายก็ยืนยันนะครับว่าเห็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้อย่างชัด
หัวลูกไหมทุกคน
เพราะว่าไฟหน้ารถ
สว่างสดชื่น
ยังคง
กลับมาฟอกปอด
ของคนร้ายที่ขับปาดหน้าอยู่บริเวณจุดนี้ครับ
อากาศดีอยู่ในทุ่งยาง
ของตำรวจสภ.นาหินลาด รูปพรรณสันฐานของคนร้าย เป็นคนละคน กับที่ผู้เสียหายยืนยัน
อืม
เป็นคนละคนกับที่ผู้เสียหายระบุว่า ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง
ออกไปหาหนมครกกินกัน ก่อน เวลานี้คือตีห้าสี่สิบเอ็ดนาที
หนุ่มกวาดควาย
ไปตรงนี้เลย
แล้วก็
นี่มันเราเลยพ่อ
อืม ไส้มะพร้าวมั้งมะพร้าว อืม แป้งหนา มะพร้าวหอม อืม อร่อยคุณ นี่ไว้เด็กกิน อาหารเช้า ของ บ้านๆนะอร่อยดี
พื้นที่ของผม ผมก็เลยโทรแจ้งสบปักชีสบปักชีก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ได้พา ร้อยเวรไป
กาแฟไม่ได้ซื้อมาก่อน ลืมซื้อกาแฟ นี่กินเปล่าก่อน ถามเป็นของหวานไหมมันคือของหวานนะผมกินแต่เช้าเลย เออ ข้าวเหนียวเหรอ มากัดกันนี่ นี่ ไก่ข้าวเหนียว ไก่ปิ้ง นี่อะไรวะเนี่ย
ใช่
อืมอืมอร่อย
ชิมบ่
อืมอืม
อืม
อืมอร่อย
อืม
อืม
อืม อืม
อร่อยรสชาติ
หนังเหรอ
ฮะ ซอสอร่อยทุกคนซอสอร่อย
หนังเหรอ
เอาไม่รู้
เนื้อล้วนๆเลยวะ ผิดผิด
สั่งอะไรพี่
ก็กลับดึกก็กลับเวลาเดิมคือ
โอ้อิ่มทุกคนแค่นี้อิ่มเลยอยู่เลย
ไม่ได้ไปทำงานตรงนั้นแล้วค่ะ รายได้ที่เคยได้ตรงนั้นก็คือ
เนี่ย จริงๆก็อิ่มนะ
คือตอนนี้ก็ต้อง หารายได้เสริมอย่างอื่นซึ่งก็มันก็ไม่แน่นอนค่ะพี่มันก็ไม่ได้ทุกวันค่ะ
อร่อย อืม อิ่มแล้วเช้านี้พี่การ ข้าวเหนียวมากินเนี่ย หมดไป สองร้อยบาททุกคน เดี๋ยวขอกินนี่ก่อน ไหนก็กินแล้วข้าวไก่ ไก่ก็ไก่ย่าง หืม
ตรงที่เกิดเหตุมี มี
พอกินไก่นะ พอ ไก่
ตรงที่เกิดเหตุเขาไม่รู้ว่า
ข้าวเหนียว
กันเขาก็ออกมาดู มองเห็น
เจ้าลงมาเที่ยวมาตีอยู่อยู่ร้าน
ฮะ
ไปอยู่ร้าน
อะไรล่ะ
อยู่ร้านเที่ยง
คำยืนยันจากผู้ใหญ่สวัย สอดคล้องกับสิ่งที่ปานพิทยาผู้เสียหายยืนยันว่า
อืม
ในคืนวันนั้นมองเห็นคนร้ายได้อย่างชัดเจน
บีบมันจะแบนเลย
วันที่เกิดเหตุคนร้ายที่มาก่อเหตุกับหนูอะไม่ได้มีอาการมึนเมาแต่อย่างใด
แม่งกี้ไก่ไม้อะไรนะ
ไม่ใช่บุคคลที่เขาจับมาด้วยค่ะ
ไก่ไม้ละสิบบาท
ไก่ไม้สิบบาททุกคน
เขาก็เหมือนคนปกติทั่วไปที่
ก็ถึงห้าบาท
เดินลงมาก่อเหตุแต่คล่องแคล่วไม่เหมือนคนมี
โดยรวมแล้วหมดไปสองร้อยทุกคน
เมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือบุคคลที่
มันก็มีของมีเด็กของน่ากินอ่ะ
นั้นอ่ะเขาไม่มีรอยสักเลยค่ะ
เมื่อกี้ร้านขนมหวานก็มีพวกขนมชั้นขนมหวาน นางสั่งห้ามสั่งไม่ให้ซื้อ อยากกินหมดอ่ะ เดินแล้วก็อยากกินไปทุกอย่าง
ด้วย
แต่เจ้าตัวบอกว่าตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ แต่ยืนยันกับเราว่าคดีนี้ตำรวจสภ.นาหินลาด
ได้ยินไหม เสียงนกเสียงธรรมชาติมากเลย
มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนพบรถต้องสงสัยและนำมาสู่การจับกุม
เอาไป คนมีบ้านเอาไปให้มัน
ผู้เสียหาย
มันเดา
ไม่อยาก
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ วันที่จับกุมตัวคนร้าย
เดี๋ยวอยู่อยู่ลูกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นดีอยู่
เออ
เออ
ในฐานะผู้เสียหาย
มาเลย
อิ่มเลยทุกคน โอเค สรุปก็รวมๆนี้สองร้อยบาท ก็ เป็นตลาดเช้าของแถวบ้านผมแหละ เมื่อกี้ไปถ่ายแต่รุ่งออกตั้งแต่ตีห้าเลยนะเมื่อกี้ ร้านยังไม่ค่อยตั้งเลย เดี๋ยวถ้าไปแต่เช้ามันจะได้ของ แต่โจทย์มันเฟลคือผมไปหานมครกไม่มีนมครกกินเลย โอเคอิ่มแล้วเช้านี้ ก็คลิปนี้ก็แค่พาไปเดิน
ยังยืนยันค่ะเดินหน้าขอความเป็นธรรมให้ตัวเองค่ะก็ยังยืนยันคำให้การเดิมค่ะพี่ว่าบุ๋มให้การนั้นเป็นผู้ต้องหาตัวจริงแน่นอน
หาของกินตลาดเช้านะทุกคนนะ เป็นตลาดเช้าบ้านๆแต่เมื่อกี้นะที่อยู่ ร้านมันยังมาไม่ครบแบบเราไปหัวรุ่งเกิน ก็ หลักๆคือผมจะไปหานมครกแล้วก็ไม่มีแต่ได้ข้าวเหนียวมาได้ข้าวต้มมัดมาของเพื่อนอุดหนุนไป โอเคก็คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับผม